สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน <laughs> ยุงหลายเนาะค่ะยุงหลายช่วงนี้ บางที่ก็แทบจะบ่มีเวลาเฮ็ดวิดีโอเลยค่ะ บ่มีเวลาบางเทื่อก็ต้องหาเวลา เฮ็ดวิดีโอตอบคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหยัง ใกล้อ่าเพราะว่าช่วงคริสต์มาสอ่าปีใหม่เนาะฝรั่งเขาก็จะสังสรรค์สังสรรค์กันมีหมู่มีเพื่อนก็ไปบ้านคนนั้นไปบ้านคนนี้ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องแล่นหดต้นไม้แล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่เนาะค่ะหาสิหมาหาสิแมวเนาะค่ะ <laughs> โอ้ยค่ะ ยุ่งหลายแต่ละมื้อค่ะ เพื่อจะได้กลับบ้านอีกเทื่อก็ค่ำไปนี่เนาะค่ะเนาะแต่ละมื้อเนาะ มื้อค่ำธรรมดา สองสามทุ่มค่ะพี่น้อง เนี่ย คืออันก็เลยต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปรดต้นไม้ พรวนดินต้นไม้ เฮ็ดข้าวให้หมา <laughs> เมียนขี้หมาขี้แมวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยจะแม่นยุ่งคักยุ่งแน่เนาะ เป็นเมียฝรั่งคือบ่สบายคือหมู่เขาเนาะนี่ <laughs> ต้องเฮ็ดเองหมดซุอย่าง อ่าพี่น้องเอ้ยอันผักสวนอันเนาะ หมาน้อยสองโตวนะคะ เขาไปยำไปหยังจะว่าเมิดอันต้องอันตา เดี๋ยวต้องถ่ายให้หมาใหญ่ก็แหละ อันเก็บสุดนี่เมิดละอันก็อันจะเก็บผักออกให้เมิดแล้วก็ถ่ายให้หมาใหญ่ก่อนจังค่อยอันสิปลูกใหม่เนาะ สิปลูกพวกอ่าไม้ยืนต้นก็เนาะแบบพวกไม้มาไม้ผลไม้หยังแบบนี้เนาะค่ะ ผักเดี๋ยวค่อยปลูกที่หลังค่ะแบบบ่ไหวอีหลีนอกจากเฮายก ยกขึ้นสูงแบบนี้ค่อยปลูกเนาะแต่ว่าอันอ่า พอเดี๋ยวนี้ต่ำกับพื้นเฮาอ้อมจังไดก็บ่อยู่ค่ะพี่น้องหมาน้อยสองตัว เขาไปก้นไปเคี่ยขี้ดินเขาไป <laughs> เล่นเขาไปก้นโอ้ยเนาะแน่ใจค่ะพี่น้อง เนี่ย กำลังสิมีเวลากินข้าวเช้าอันไปเก็บผักในสวนมาค่ะเนี่ย มันหลายอยู่แต่ว่าอันก็บ่มีเวลาบ่ค่อยมีเวลากินบางเทื่อก็ให้แม่เราไปเก็บมากินขนอกคะนากะใกล้จะหมดแล้วเนาะค่ะ ผักกาดอ่าผักกาดสอยผักกาดนี่เนาะ จะเก็บอันสิตำมานั่นข้าวเช้าได้ค่ะพี่น้องเกือบสิสิบเอ็ดโมงเช้าละอันบ่ทันได้มีเวลากินข้าว เพราะว่าเวียกหลายค่ะอ่ามื้อนี้บ่ได้ออกตอนเช้าเนาะอันก็เลยเฮ็ดเวียกอยู่เรือนก่อนตอนเช้าต้นหมอกต้นไม้ข้างนอกเขาหมาเขาแมวเนาะ แล้วก็แต่ว่าทันแล้วอยู่ค่ะอันหิวข้าวอันก็เลยว่า เช้ากับเว้นกินเทื่อเดียวเลยให้มันแล้วเนาะอันจะตำบักถั่วค่ะพี่น้องกับแจ่วกับผักนี่แหละผักในสวนที่เราเก็บมาเนาะ แต่ว่าบักเขือเทศอ่าบ่มีดอกบักเขือเทศในสวนมันมีมันยังเขียวอยู่แต่ว่า บักเขือเทศอันซื้อมาน่ะมันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เลยว่าตำแบบใส่บักกอกใส่ปลาร้าใส่หยังบ่ต้อง บ่ต้องใส่บักเขือเทศนะคะพี่น้อง บ่มีเวลาฮอดสิเฮ็ดกับข้าวกินเลยค่ะพี่น้องยุ่งหลายยุ่งคักยุ่งแน่ ยุ่งก็ยุ่งคักยุ่งแน่ค่ะ ชีวิตฉัน เป็นหยังที่เกิดมา เป็น ยุ่งคักยุ่งแน่ เดี๋ยววันแรกก็ต้องไป อิหยังก็ โอ้ยกินอิหยังอยู่กันทะล่ม มีนัดกับหมู่เนาะค่ะ แต่ละมื้อบ่ได้อยู่เรือนค่ะพี่น้อง บ่ค่อยอยาก เวลาจะไปหาหมู่ก็บ่ค่อยอยากกินกระเทียมปานใดแต่ก็อดบ่ได้เนาะ <laughs> โอ้ยเนาะไปกิน อยู่พุ่นก็จะมีส้มตำอยู่นะ พอดีแท้จริงนัดกับหมู่วันที่ยี่สิบห้าแต่ว่าเราต้องเลื่อนนัดเพราะว่าธุระเราหลายเนาะ แล้วก็วันเกิด ลูกหมู่อีกมื้อวานนี่ก็เลยไปบ่ได้ยี่สิบห้าก็เลยให้เขาเลื่อนนัดไปยี่สิบหก ช่วงนี้ฝรั่งเขาจะพวกคริสต์มาสพวกหยังกันเนาะค่ะเนาะ เขาจะสังสรรค์กัน พวกนี้เพิ่นมาอยู่เมืองไทยเพิ่นฮู้จักกันก็จะนัดปาตรงหม้องหั้นปาร์ตี้หม้องนี้ เฮาก็บ่เทินแต่สิแล่นค่ะพี่น้องเหนื่อย ตำแบบว่าบ่มีมะเขือเทศเนาะตำในดอก <laughs> อันหิวข้าวค่ะพี่น้องที่แต่อันว่าอันสิ ปลาดุกอะมีอยู่ในสองฟีดอันบ่ได้เอาออกมาเนาะอันกินบ่ทันอันก็จะใส่สองฟีดไว้สั่งเขาน่ะ สั่งปลาดุกมาไว้อัน แต่ว่ามันบ่มีเวลาเฮ็ดกินเนี่ยเราเพิ่งเวลาเฮ็ดกินได้สองเทื่อเองก็ สั่งมาโลนึงก็ยังหลายอยู่ อันนั้นมักหนึ่งมากกว่าเนาะปลาดุกจังค่อยมันแซ่บ หรือว่าซั่นเราก็ต้องย่าง ย่างอันอิหยังก็ อ่ะปิ้งปลาดุกกันเนาะเขาเอิ้นเนาะ แต่อันบ่มีเวลาค่ะพี่น้องมันยุ่งอีหลีเบิ่งแหน่ ขนาดสิกินข้าวก็ยัง <laughs> แถวสิบ่มีเวลาข้าวเช้านี่บ่ได้กินเลยแหละนี่มากินเที่ยง สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนี่สิละลวกเที่ยงเทื่อเดียวเนาะ เพราะว่ามัน มันเหนื่อยค่ะมันหิว สามีนางก็บ่ยากดอกนางตื่นขึ้นนางก็ปิ้งขนมปังเฮ็ดไข่กินแล้วก็แล้ว เพราะว่าเฮายุ่งมื้อใดเฮายุ่งนางก็จะเฮ็ดกินเองนางเนาะ อืม แฮ่งแต่เอามาเอาแมวมาหลายแฮ่งยุ่งบัดนี้ บ่ได้บ่ได้คิดยากหยังดอกคิดยากเวลาเฮาสิไปทางอื่นนี่แหละมันยากพ่อยากแม่บ่แม่นหยังค่ะพี่น้อง คันเฮามาอยู่ประจำเลยอะบ่เป็นหยัง จะให้พ่อใหญ่นิกเด้อค่ะพี่น้อง อยากได้อยากได้อยากได้อันนั้นอยากได้นี่หมาแมว เอามาก็บ่เคยเลี้ยงซอยเฮาบ่เคยเก็บขี้เก็บเหี่ยวซอยเฮา ตาฮักอยากได้อยากได้ แม่นอยู่แต่ว่าอยากได้ก็แม่นอยู่แต่ว่าเอาหลายแฮงบางเทื่อเราก็บ่มีเวลาเนาะ บางมื้อโดนโดนอาจสิให้เพิ่นน่ะ นี่มาเก็บขี้อันหมาเก็บขี้แมวมึง ว่าซั่น โดนๆสิใส่นางเทื่อหนึ่งเนาะ ตำบักถั่วค่ะพี่น้อง บ่มีมะเขือเทศก็แซ่บอยู่ดอก มะเขือเทศมันเหมิดเนาะอันบ่ได้ซื้อมาไว้ ส่วนบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านเลยออกไปกินข้างนอกดู แต่ว่าตำบักถั่วน่ะมันแซ่บตลอดล่ะค่ะพี่น้องบ่บ่มีมะเขือเทศก็แซ่บเสื้ออันนี้ อืม ใส่บักกอก บักกอกมันเหมือนมันเหมือนฤดูอะไรแต่ว่าอันใส่สองฟรีซไว้เนาะ มามาตำตำบักหุ่งบักถั่วใส่บักกอก เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวปีหน้าเนาะ ปีหน้าจากปีใดเฮาสิมีอัน ไฟแบบเต็มที่สักที่เนาะแล้วก็อันจะ ซื้อสองฟรีซใหญ่มาเก็บผลไม้อ่านอกฤดูกาลเนาะค่ะ เขาบ่ได้เอิ้นว่าผลไม้บักไม้เอ้ยโอ้ยเสียดาย สร้างมันเนาะ หล่นหล่นหล่น ของแซ่บไปใส่บ่ได้ดอก มันแบบมากินคือเก่าค่ะพี่น้องบ่มีเชื้อโรคดอกค่ะ อยู่เรือนเจ้าของ ไปข้างนอกจะว่ากินข้าวบ่ล้างมือก็ยังกินใช่ป่ะ อันน่ะ จักยามใดสิมีแบบไฟแบบคงที่เต็มๆจักที่เนาะค่ะพี่น้อง อันรู้สึก สองฟรีซที่ว่าต่างหากเนาะเมื่อไหร่เก็บอ่า บักไม้ป่านอกฤดูกาลเนาะเพราะว่าอันมากิน บักขามป้อม บักสมหม้อบักกอก มากมาก มันก็เก็บได้บ่โดนบ่ได้เนาะอันก็เลย ต้องใส่วิธีว่า ล้างดีๆแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากิน <laughs> หายก็เพิ่นอยู่เมืองนอกได้ กินอาหารแช่แข็ง มันเป็นแบบ ผลไม้แบบ มาปีเดียวเทื่อเดียวเนาะอืม เฮาก็เลย เฮามากินเฮาก็เลยต้อง เฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยแข็งจะว่ามือแข็งหมด เอาออกมาจากช่องฟรีซ อยู่อั่นอยู่ต่างประเทศก็แพงแพงบักกอก ซื้อมาใส่ตำบักหุ่งเนาะ พอแล้ว อันบ่ได้ใส่ อันนี้กับข้าวบ่ได้ใส่ชูรสเด้อค่ะพี่น้อง นี่ใส่ แต่บ่ใส่ชูรสก็ใส่รสดี มันก็อาจจะคือเก่า ละอ่าใส่รสดีเพราะมันมีรสชาติเนาะ ชูรสรสดีก็อาจจะคือกันนั่นแหละมั้งอันว่า เพราะว่า พ่อใหญ่นิกเราบ่กินชูรสแต่ว่า เธอมาไปกินร้านอาหารร้านอาหารเขาก็ใส่ชูรสให้เธอคือเก่าหั่นแหละ นอกจากเธอสั่งเขาบ่ใส่ชูรส ต้องไปอาหารตามสั่งให้เขาสิบ่ใส่ชูรสให้ แต่กันอาหารที่เขาเฮ็ดไว้แล้วเลยเขาก็ใส่ชูรสคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่สูตรตำบักถั่วอันอันก็จะใส่แต่บักกอก น้ำปลาแล้วก็ อ่า ปลาร้า แล้วก็รสดีคันผู้ใดบ่ใส่ชูรส รสดีน้อยๆค่ะพี่น้อง เหยาะน้ำตาลลงนิดนึงค่ะพี่น้องเพื่อมันจะได้มีรสชาติเนาะ นิดเดียวก็ต้องใส่หลายด้วยค่ะเพราะว่ามันจะหวานเพราะเดี๋ยวนี้บ้านเฮาตำบักหุ่งเพิ่นก็เฮ็ดหวานหวานอันบ่เข้าใจว่า ตำบักหุ่งเป็นหยังก็หวานคักหวานแน่ แม่นอยู่เฮ็ดให้มันแซ่บแต่ว่าเหยาะนิดเดียวค่ะพี่น้องนิดเดียว เอ้า เหยาะยั่ว ยั่วยั่ว บ่มีบักเขือเทศก็สิแซ่บอยู่ดอก ข้าวเช้าข้าวเที่ยงใส่นำกันเทื่อเดียว อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นซิมก่อนค่ะพี่น้อง ขาดอีหยัง อืม เราไปทางไหนดี อันว่าใส่ปลาแดกอีกนิดนึงกำลังได้ กินแล้วคันคือกันได้นี่บ่แม่นว่าบ่คัน แต่ว่ามันยากค่ะพี่น้อง คันยามใดมันแพ้แห้งๆเราก็ต้องหยุดเนาะ แพ้ของหมักของดอง สมัยตอนเป็นเด็กน้อยเฮาบ่แพ้ดอกภูมิต้านทานเฮามันยังดีอยู่ อันเพิ่งมาแพ้ว่า อายุยี่สิบแปดปีเองแพ้ปลาแดกค่ะพี่น้องแพ้ของหมักของดอง พ่อใหญ่นี่เพิ่นไปย่างออกกำลังกาย ว่าเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ต้องไป อ่า ประมาณบ่ายสี่โมงก็ต้องเตรียมตัวออกไปกันทะล่มกันเนาะ บ่ได้มีมื้ออยู่หรอกค่ะพี่น้อง มีมื้อนี้ล่ะได้อยู่เรือนแน่นี่ แล้วมื้ออื่นก็ต้องพาหมาไปหาหมอ พาหมากับแมวไปหาหมอ อืม เกิดมานี่เนาะ ชีวิตมีแต่ยุ่งกับยุ่ง มีแต่การเดินทางบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนนำเขา หายใจบ่เต็มอิ่ม <laughs> เมียฝรั่ง มื้อนี้มื้อจ่มเด้อค่ะพี่น้องขอโทษขออภัย อันใส่บักขอ อ่าบักกอก กอกตำส้มสี่หน่วย มากมากค่ะพี่น้องสิเบิดกินละบ่มีละอย่าไปพ้อตลาดมื้อใด เผื่อมันมีหลงเหลือเราก็สิซื้อมาเนาะซื้อมาล้างใส่ตู้เย็นไว้ มันแซ่บอีหลีตำส้มนะเราบ่ได้ใส่ส้มอิหยังเลยได้ใส่แต่ส้มบักกอก ตำบักหุ่งก็แซ่บตำอันนี้ก็แซ่บตำบักถั่ว บักแตงเนี่ยอันบ่เคยตำ ใส่บักอันนี้ อันก็บ่ฮู้ว่ามันแซ่บบ่บักแตง บ่เคยตำใส่บักไอ้บักกอกเนาะ โอ๊ย สะบักบักพริก บัก บักถั่วก็บ่ได้ซื้อดอกค่ะพี่น้อง บักถั่วอัน ยายแล้วเก็บมาให้อัน ป้าก็ต้องเราปลูกเนาะ เอาเข้ามาเนี่ยเอาเข้า มาตอนนี้มากินข้าวกัน แต่ละมื้อแต่ละเว้น เกิดมาก็มีแต่ยุงยุงยุงแล้วก็ยุง เฮ้ย มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ นะ ค่ะ ตำบักถั่วเนี่ยหน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะมันบ่มีมะเขือเทศ อืมแต่ว่าแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง หน้าตาก็บ่ทันได้ทานดอกอัน ตื่นเช้าขึ้นมาก็ยุ่งคักยุ่งแน่ แจ่วผักเนาะ ผักชีกับผักกาด ข้าวเจ้า ขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องมา นั่นมาค่ะนั่นนั่นนั่น บ่ได้ยุ่งยากคือหมู่เขาดอกค่ะพี่น้อง ก็ เอาที่ง่ายเท่านี้แหละอืม อืม อืมผักแจว อืม ไปสิขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะ กินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะค่ะเนาะ <laughs> หน้าตาผมเผาบ่ได้ดูแลดูลงดูแลเจ้าของดอก ข้าจะยุ่ง ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อค่ะพี่น้อง รักษาสุขภาพค่ะ